กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือ พระยอดธงของหลวงปู่ลีกุสลธโร วัด ผาแดงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเป็นพระยอดธงรุ่นแรกของ ที่วัดนะครับผมที่ได้ทำการจัดสร้างนะครับผมโดยการอธิษฐานจิตของหลวงปู่ลี เดี๋ยวรายละเอียด ในส่วนขยายนะครับผมจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ หลวงปู่ลีกุสลธโรท่านก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสาย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมแต่ก่อนท่านอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ ในตอนหลังท่านก็ มาอยู่ที่ภูผาแดงนะครับผมแล้วก็ได้เกิดเป็นวัดเกสรศิลคุณธรรมเจดีย์นะครับ ชาวบ้านทั่วๆไปก็จะเรียกว่าวัดภูผาแดงวัดป่าภูผาแดงนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ก่อสร้าง ปูชนียสถานที่ สำคัญทางพุทธศาสนาก็คือเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับผมที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็อธิธาตุของหลวงตาบัวนะครับผมตลอดจนถึงหลวงปู่ลีด้วยนะครับผมเพราะในปัจจุบันนี้ท่านได้ ละสังขารไปแล้วนะครับ พระยอดธงรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระยอดธงรุ่นแรกนะครับผมแต่ว่าทำเป็น พุทธลักษณะแบบเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับผมพุทธลักษณะก็จะเป็นรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับผมก็คือจะมีสังฆาตินะครับผมอยู่ บริเวณ เหนือเหนือหัวนมนะครับผมหรือเหนือพระถันนะครับแล้วก็ อยู่ในลักษณะท่วงท่าแบบมารวิชัย เป็นสมาธิแบบเพชรนะครับผมสมาธิเพชรกับสมาธิลาภต่างกันอย่างไรถ้าสมาธิลาภเนี่ยครับผมเท้าที่ซ้อนอยู่ด้านล่างเนี่ยเราจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสมาธิเพชรเนี่ยเท้าที่อยู่ด้านล่างนะครับผมจะสอดขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับผมอย่างนี้เรียกว่าสมาธิเพชรนะครับ จุดสังเกตนะครับผมที่ว่าจะเป็น พระยอดธงของหลวงปู่ลีนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมตรงบริเวณช่อชนวนนะครับผม จะ มีการ แกะเป็น แกะเป็นชื่อทางสงฆ์นะครับผมของหลวงปู่ลีว่ากุศลทโลนะครับ นี่ฮะด้านล่างก็จะมีปีพศ ในการจัดสร้างคือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ นี่ฮะส่วนด้านหลังสำหรับองค์นี้มีซีรีส์และ number นะครับผม พิเศษจริงๆครับผมตอกเป็นองค์ปฐมฤกษ์นะครับผม ตอกหมายเลขหนึ่งนะครับ เนื้อหามวลสารนี่ก็จะเป็นสำหรับองค์นี้เป็นทองผสมนะครับเป็นทองผสมแล้วก็มีการ รมดำนะครับเนี่ยผิวเคลือบดำแบบบางๆนะครับผมก็จะมองทะลุเข้าไปเห็นเนื้อในนะครับผมซึ่งเป็นสีแดงนะครับผมเคลือบด้วยผิวน้ำยาดำนะครับผมก็จะออกเป็น แดงๆดำๆนะครับผมบางจุดก็จะมีแบบอมม่วงนะฮะเป็นเหลือบเหลือบม่วงเหลือบเขียวนะครับผมก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ องค์ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ วัตถุมงคลของหลวงปู่ลีนี่ก็ มีอยู่มากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมแล้วก็อายุการสร้างปีการสร้างนี่โดยมากแล้วก็ไม่ลึกมากนะครับผมเพราะว่าท่านเพิ่งจะเมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มี เครื่อง ระลึกบุญนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมท่านก็เพิ่งจะมีเมตตาให้มีการจัดสร้างครับพอมีเมตตาในการจัดสร้างในยุคหลังนี่ฮะลูกศิษย์ลูกหาก็ สร้างขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับผมทำให้ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของหลวงปู่ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับผมจนถึงรุ่นสุดท้าย ปีการสร้างไม่ลึกนะครับผมแต่ว่า พระเครื่องต่างๆนะครับผมของหลวงปู่ลี ที่ท่านได้อธิษฐานจิตไว้นะครับผมก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ลีกุศลธโรที่ได้เมตตาให้ศิษย์ได้มีการจัดสร้างนะครับ สำหรับในเทปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ